นี่นะทุกคนก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบสองนะ แล้วก็จะมาอัปเดตไอ้ดอกไม้นี่ แล้วก็มาดูน้องนมก่อน นมเพื่อรู้กัน อืม นี่แหละ แล้วก็ดูโชคด้วย นะ แดดก็จ้า นั่น นอนอยู่ อืม น่าจะเห็น อยู่ตรงนั้น โชค อืม ไป เนี่ย จากที่สี่ดอกใช่ไหม ก็เพิ่มมาหลายเลยดอกบานชื่น อืม โอ้ย สีชมพูเพอะ สีส้ม สีอื่นไม่มีเลย แล้วก็ไอ้ดอกนี้ก็เป็นเต็มหมด เนี่ย เออ แล้วนี่ดาวเรืองมันก็จะเกิดแล้ว ดอกของมัน อืม อันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดต เอาดอกเทียนมาปลูก อันนี้ก็จะออกดอกแล้ว นี่ อืม อืม แล้วก็นี่ไม่ได้รดน้ำที นะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเลย ประมาณบ่ายสาม ไม่ใช่เมื่อคืน อืม อันนี้สันนิษฐานว่าจะเป็นดาวเรือง นะ เนี่ย ไหน เนี่ย ขึ้นหลายต้นอยู่ เดี๋ยว นี่ไง ตรงนี้ด้วย อืม ไม่รู้ ดอกไม่มีที สวยนะ อันนั้นก็ปลูกเทียน อืม อันนี้ก็เกิดเต็มเลย นี่นะ งอกเต็มเลย มันคือเทงพวย อืม เอาตรงนี้เป็นหน้าปก อืม เดี๋ยวรดน้ำด้วย ประมาณนี้แหละ กี่โมง บ่ายโมงสิบสี่